ดูกันเรื่องของ กล้วยนะ กล้วย เนี่ยโอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยเอาเลยนะ เครือเขาเนี่ยต้องมาต่อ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 กันมาต่อต่อต่อกันมาเนี่ยถึงนี้นะแต่ว่าหายไปหมดเลย ร่วงไปหมดเลยเหลือแต่ข้างบนนั่นคือก่อนหน้าฝนจะตกหนัก แล้วก็ก็ร่วงหมด ร่วงตามพื้นนี่แหละนี่วานผมกวาดไปแล้ว จริงๆเนี่ยเราคนเราเนี่ย ก็จะบอกว่าไปทารุณสัตว์นะแต่จริงพืชก็มีชีวิตนะ สังเกตไหมครับว่าเขาปกป้อง ลูกของเขานี่คือปกป้องลูกของเขา แล้วผมไปรังแกเขาเนี่ยสมมติผมไปรังแกเขาเขาร้องได้ไหมเขาร้องได้ไหม ไม่ร้องเหมือนหมาไม่ร้องเหมือนไก่ เองเองเองกุ๊กกุ๊กกุ๊กแล้วก็บอกเฮ้ยไปทรมานสัตว์ ทำร้ายสัตว์ รังแกสัตว์แล้วก็ออกกฎหมาย ห้ามทารุณสัตว์ วันนี้เราต้องมาออกกฎหมายทารุณพืชแล้วนะ เพราะจริงๆเขาก็เขาก็ร้องนะครับแต่เราไม่ได้ยิน อืม ผมกินเขาด้วย อ่ะช่วยออกกฎหมายทารุณพืชหน่อย